สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก Pro Shield ฟิล์มกรองแสงครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูการติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่คอนโด The Parkland เพชรเกษม 56 ครับ ซึ่งห้องนี้จะแบ่งเป็น 3 ส่วน มีห้องนั่งเล่น ห้องนอน และห้องครัว โดยจะติดฟิล์มกรองแสง 2 จุด คือบริเวณหน้าต่างห้องนอนและระเบียงห้องครัวครับ โดยฟิล์มกรองแสงที่ลูกค้าเลือกจะเป็นฟิล์มกรองแสงรุ่น Ceramic Plus ความเข้ม 60% ทั้ง 2 จุด โดยฟิล์มรุ่นนี้จะรับประกันคุณภาพฟิล์มให้ถึง 7 ปีเต็มครับ จะพามาดูบริเวณหน้าต่างห้องนอนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะช่วยกรองแสงได้มากขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองเปิดกระจกให้ดูกันครับ จะเห็นว่าภายนอกแสงแดดจ้ามาก แต่กระจกที่ติดฟิล์มจะช่วยกรองแสงมองแล้วสบายตาครับ มาดูบริเวณห้องครัวกันต่อ ด้านซ้ายจะยังไม่ได้ติด ด้านขวาจะติดแล้ว จะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ นอกจากจะช่วยกรองแสงแล้ว ยังช่วยป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% และป้องกันรังสีอินฟราเรดหรือที่เรียกว่ารังสีความร้อนได้ถึง 94% ครับ ทำให้ช่วยถนอมสายตา ลดความร้อนภายในห้อง และช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามมายังข้อมูลติดต่อที่ขึ้นไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ